นี่ ตรงหน้าบ้านลุงแล้ว เดี๋ยวป้าจำลองกำลังไปเรียกลุงพลมานะคะ นี่ รอก่อนรอก่อน เค้กหน้าตาคุ้นๆเหมือนเค้กเราทำเลย <laughs> มันจะเป็นเค้กเราเลย
เออ พี่คิดอยู่ไหนนะ
อ่า เดี๋ยวพี่ชิดกับตุ๊กตามกำลังไปตามลุงมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งมอบอาหารวันนี้กันนะคะ นี่ นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกาแฟกกอกแล้วก็ช่องคุณกี่กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนิวเดินไปเอาเค้กมามอบให้ลุงต่อกันอีก เค้ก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 นะคะ ส่งมอบเค้กเดี๋ยวเรามาส่งมอบเค้กกัน อ่า ได้ได้ได้ อ่า ผู้ชายคนนั้นใส่หมวกสีแดงคือใคร
ครัวยากจนเนาะกางเกงไม่ค่อยมีเนาะ
กางเกงไม่ค่อยมีค่ะที่รัก
ไลฟ์สดเหรอ
ทำคลิปค่ะ อ่า เดี๋ยวไปเอาเค้ก
ลงเรื่องเอาลงหรือยังเค้กอยู่ไหน
เค้กนั่นไง เดี๋ยวเราจะถือไปนี่ไง
เค้กไปไหน
พี่ชิดกำลังไปเรียกเค้กไปนี่ไง
เอาบ่
ตัดคลิปใหม่เลย ตัดคลิปใหม่เลย ตัดใหม่เลยก็ได้ อ๋อฉันเจอ
ก็เค้กนะครับที่เรียกว่าที่เรียกว่าไม่ให้ทำ นะครับ
อ่า
แล้วก็ทำมาจนได้นะครับก็
น้องนิวทำมานะ
เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะครับ หนักประมาณสักสามปอนด์นะครับก้อนหนึ่ง
ข้างในก็มีไส้สตรอเบอรี่นะคะ
ครับมีมีมีไส้นะครับ
อ่า ข้างในก็เป็นไส้สตรอเบอรี่มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย
ที่จริงก้อนนี้น่าจะเกือบห้าปอนด์นะครับเพราะมันแน่นเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง ประมาณสามปอนด์นี่แหละค่ะ
มันแน่น เขาย้ายเต็นท์ไปไหนนะ ลุงบอกเนี่ยเด้ลุงก็เอาให้ลุงก้อนหนึ่งใช่ไหม
อ่า โอเค อ่า เป็นเค้กปีใหม่
เค้กปีใหม่นะครับ
เค้กสวัสดีปีใหม่ลุงนะคะ จาก เอฟ ซี เอชิดปอแป้
นะครับ
ต้นเนาะ
เค้กเค้ก
ยายเต้นไปไหน ยายเต้นมากินปีใหม่หรือเปล่า
เอารถเอาเอาของลงหรือยังทำไมไม่เลื่อนรถมา
กำลังกำลังนู่นไง ก็รอพี่ชิดไปเรียกลุงมา อาหาร
เค้กนะครับเค้ก
ไหนไหนไหนเอาเอาไปมอบให้ลุงก่อนก็ได้ก้อนหนึ่ง ไป
ยกของอยู่มั้ง
เอาก็พอดีเลยนี่แหละ เขาจะไปไหนกันเอ่ย
ไป
ก่อนทำคลิปเรียก
ลุงพลครับ ลุงพลครับผม <laughs>
เค้กสวัสดีปีใหม่
เอฟ ซี Acid
อ่า น้องนิว สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จำไม่ได้เลยโอ้
สวัสดีปีใหม่ค่ะลุงพล
พี่เก๋อัน บ่มีเงินปานนั้นบ่ครับผม
เป็นอย่าง
เบิ่งดูส่งเมียขาดก็บ่ซื้อให้ใหม่
อันนี้โอ้ย
เจ้าบ่าว
จ้า
อันนี้
ติดกันหน้าเลยครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะน้องโบนอันนี้เค้กนิวทำเองก็
ครับผม
ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับครับเช่นกันครับ
มีความสุขมากๆค่ะลุง
ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ร้านกาแฟกกอกนะครับมียอดขาย
ค่ะ
ปังๆนะครับ
ครับผม
ทะลุล้านไหมคะลุงปีนี้
ครับครับ
โอ้โห
ทะลุล้านไหมคะโอ้ยหวังเยอะขอบคุณค่
โอเค ครับผม
ระวัง
ะ
อย่าให้อวยพรเยอะมันมัน
หลานทะลุนะครับ
อ่า
แล้วอันนี้เดี๋ยวมอบเลยยัง
นี่นี่
ป้าข้างหลังใครอีก
ลุงไปดูหลังรถด้วย ให้ลุงไปรับหลังรถด้วย จะเป็น เอฟ ซี ของแอชิดปากแปรนะคะลุง
แล้วก็นอร์เวย์
แล้วก็ของนอร์เวย์
ครับผม
ต่อไป ไปที่อยู่ที่อยู่ไหน
แล้วก็อเมริกาใช่ไหมเนี่ยรวมหมดแล้วใช่ไหมรวมจาก
ใช่ใช่ใช
ครับผมอเมริกานะครับ
่
จากอเมริกา
นี่
นะครับ
โอ้แมงวัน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 แมงวั
โอเคโอเคปะ ขอแรงหน่อยเด้อขอแรงหน่อยเด้อมายกช่วยกัน
น อันนี้จะเอามาสมทบให้ลุงเลี้ยงยูทูบเบอร์แล้วก็ชาวบ้านที่มาหาลุงกินมื้อเย็นนะคะ ทั้งหมดนี้เลย
ครับ เอาเอาไปไว้อย่างใดละบัดนี้
นี่แหละครับ <laughs> ลงโต๊ะนี่แล้วนะครับเนาะ
ตู้นี่บ่
ครับผม
อ่า
โอเคนะครับ ได้รับเรียบร้อยนะครับผม
อาหารเยอะนะคะวันนี้